การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองขอนแก่น ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบูธในงานสัปดาห์ความปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองขอนแก่น ได้จัดบูธงานสัปดาห์ความปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม โดยเป็นกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัย ภายใต้หัวข้อ PEA Safety Culture ความปลอดภัยเข้มงวด ยั่งยืน และต่อเนื่อง โดยแนวทางการดำเนินงานจัดบูธความปลอดภัย เพื่อกระตุ้นเตือนให้ผู้ปฏิบัติงานด้านระบบไฟฟ้า เกิดจิตสำนึกในการปฏิบัติงาน คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก และในปีนี้มีการจัดทำสื่อให้ความรู้ด้านความปลอดภัย ให้กับผู้มาใช้บริการทุกท่าน อาทิ วิธีการใช้ไฟอย่างปลอดภัยกรณีน้ำท่วม การช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีไฟฟ้าช็อต อีกทั้งยังมีความรู้ด้านนวัตกรรมความปลอดภัยของหน่วยงานมานำเสนอ นั่นคือ นวัตกรรมไม้วัดโหลดออนไลน์ โดยในบูธความปลอดภัยยังมีการสาธิตวิธีการฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ให้ทุกท่านได้รับความรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย และที่สำคัญเรามีบอร์ดให้ผู้มาใช้บริการได้ร่วมให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านระบบไฟฟ้า เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านอีกด้วยค่ะ เพราะทุกลมหายใจมีคุณค่า เราจึงต้องรักษาด้วยการทำงานอย่างปลอดภัย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองขอนแก่น ขอขอบคุณค่ะ